สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่อาบน้ำฟรีในสนามบินเถาหยวนไต้หวัน ห้องอาบน้ำในภาษาจีนเนี่ยจะอ่านว่าหลิงยี่ชื่อนะคะ หรือเราจะพูดแบบง่ายๆ ก็บอกเขาไปเลยว่าฉีเจ้าใจนาหลี่เขาก็จะชี้ให้เราแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างห้องอาบน้ำกันค่ะ ครั้งนี้ไปถ่ายวิดีโอมา2ที่นะคะ เมื่อเราผ่านจุดตรวจตรงเปลี่ยนเครื่องเสร็จเนี่ย พอเดินออกมาเราจะเจอแยกนะคะ ให้เราเลี้ยวขวา เดินไปประมาณ 2 นาทีนะ เราจะเห็นบันไดเลื่อนขึ้นไปศูนย์อาหาร และตรงนั้นก็จะมี พลาซ่าพรีเมียมลาวจ์นะคะ ใกล้ๆกันนะ ติดกัน ห้องอาบน้ำที่นี่จะติดกับร้านอาหาร ชิงเย่สือถังนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปข้างในเนี่ย ฝั่งขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องอาบน้ำ มีห้องอาบน้ำแค่2ห้องเองนะคะ ห้องอาบน้ำที่นี่จะมีบริการน้ำอุ่น ใช้ได้ครั้งละ 15 นาที ให้เรากดปุ่มสีแดงนะคะ เพื่อให้เครื่องทำน้ำอุ่นทำงานนะคะ ในห้องอาบน้ำก็จะมีแชมพู ครีมอาบน้ำ ไดร์เป่าผม และกระดาษ towel paper ส่วนใครต้องการผ้าเช็ดตัวเนี่ย ก็หาซื้อได้ที่ร้านสปาข้างๆ ห้องอาบน้ำที่สนามบินเถาหยวนเนี่ย จะเป็นแบบบริการตัวเองนะคะ อย่าลืมเตรียมผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน ยาสีฟันไปด้วย พออาบไปสักประมาณ 15 นาทีเนี่ย อย่าลืมดูเวลาด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เจ้าเครื่องนี้จะเตือนค่ะ เสียงดังมาก จะเป็นเครื่องจับเวลาค่ะ พอครบ 15 นาที เครื่องก็จะเตือนแล้วก็หยุดจ่ายน้ำอุ่นนะคะ หากใครต้องการใช้น้ำอุ่นอีกเนี่ย ให้รอ 5 นาที แล้วค่อยกดปุ่มสีแดงอีกครั้ง ที่แรกเนี่ยก็จะอยู่ตรงเทอร์มินอล 2 อาคารผู้โดยสารขาออกชั้น 4 ค่ะ ศูนย์อาหารโซนนี้เนี่ยจะมีแค่ 3 ร้านเอง มีร้านอาหารจีน 2 ร้าน และร้านมอสเบอร์เกอร์นะคะ หากใครหิวก็ลองสั่งอาหารมาลองชิมดูนะคะ อาหารที่เราสั่งมาครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นซุปไก่ตุ๋นน้ำมันงานะคะ ภาษาจีนอ่านว่าหมาเหยียวจีค่ะ โอ้โห นี่สดแต่น้ำซุปไก่นะคะ รู้สึกสบายท้องมากนะคะ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นคลิปวิดีโอห้องอาบน้ำในห้องออกกำลังกายตรง Terminal 2 นะ ตรงนี้ก็สังเกตง่ายๆก็คือมันจะเป็นช่วงทางเดินระหว่างอาคารผู้โดยสาร 1 แล้วก็ 2 นะคะ และเราจะเห็นอุปกรณ์ออกกำลังกายตั้งอยู่นะติดกับร้านขายอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้าพูม่าและ Adidas นะ ค่ะเวลาที่เราต้องนั่งเครื่องบินนานๆนะคะพอได้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเนี่ยก็จะ สบายเนื้อสบายตัวสดชื่นขึ้นเยอะนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นห้องสมุดสาธารณะ จากข้อมูลที่อาบน้ำฟรีในสนามบิน มีตั้งหลายจุดไว้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมี Terminal 1 ห้องรับกระเป๋าที่ชั้น 1 นะ แล้วก็อาคารผู้โดยสารชั้น 2 นะคะ และบริเวณผู้โดยสารขาออกชั้น 4 ค่ะ ส่วน Terminal 2 เนี่ยก็จะมี ตรงที่ห้องรับกระเป๋าชั้น 1 นะแล้วก็บริเวณผู้โดยสารขาออกชั้น 4 นะ อีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องออกกำลังกายตรง Terminal 2 นะคะ โอเคจ้า สถานที่อาบน้ำทั้งแบบฟรีและจ่ายเงินเนี่ยเราก็เคยแนะนำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ หากเราเจออะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย